คือฝ้ายท้องค่ะแม่
ไปเอาเด็กออก เดี๋ยวฉันจะให้เงินแกก้อนหนึ่ง รีบไปจัดการซะ
ปาย แกว่าอาหารวันนี้มันแปลกๆปะ
แต่งไงอะ
แกลองดูดิ
ก็ปกติดีนี่ แกเป็นไรหรือเปล่า ไฟเป็นไร ฝ้าย นี่มึงไม่สบายหรือเปล่า กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ให้กินข้าวให้ตรงเวลาหน่อย กูว่ามึงต้องเป็นโรคกระเพาะชัวร์
เอิม มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือ เมนกูไม่มา2 เดือนแล้วอะ
แล้วทีเนี้ยมึงจะเอายังไงต่อ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนเนี้ย ที่บ้านกูมีปัญหาเยอะแยะมากเลย กูไม่อยากสร้างความลำบากใจให้ที่บ้านอีกอะ
แต่ยังไงเรื่องนี้ เราก็ต้องบอกให้ใครสักคนรู้นะ เราเองก็ยังเรียนกันทั้งคู่ จะมาปรึกษากันเองก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก ไปกันเถอะ ปะ แม่คะ พวกเรามีเรื่องจะปรึกษาคุณแม่ค่ะ
มีอะไรก็ว่ามา
คือฝ้ายท้องค่ะแม่
แล้วไปท้องกับใครล่ะ
ก็ใครซะอีกล่ะคะคุณแม่ ก็พี่เหวินลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ไงคะ
ฮะ จริงเหรอ
จริงค่ะแม่ แม่ไม่รู้เหรอคะ ว่าพี่เหวินน่ะกับฝ้ายอ่ะเขาคบกันมานานแล้ว
ไปเอาเด็กออก เดี๋ยวฉันจะให้เงินแกก้อนหนึ่ง รีบไปจัดการซะ ก่อนที่เหวินจะกลับมา อ้อและอีกอย่าง เรื่องนี้ อยากให้ลูกชายฉันได้รู้เด็ดขาด เข้าใจไหม
แม่ก็รู้ไม่ใช่เหรอคะ การทำแบบนี้ มันเสี่ยง บาปและผิดศีลธรรม
ตอนที่แกรักกัน มีอะไรกันฉันไม่รู้เรื่องกับแกไหม แล้วพอตอนแกมีปัญหา แกมาขอความช่วยเหลือจากฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ การมีเด็กสักคนนึงมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะเลี้ยงให้โตได้ ถ้าไม่พร้อมแล้วก็ ไปเอาเด็กออกซะ เรื่องจะได้จบๆไป เพื่ออนาคตของเหวิน
แม่คะ เรื่องนี้คนที่จะตัดสินใจคือฝ้ายไม่ใช่เหรอคะแม่
เอา ฉันต้องมารับรู้เรื่องของแกด้วยหรือไง แกอยากจะจับลูกชายฉันน่ะสิ แกถึงได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยให้ท้องแบบเนี้ย อย่าคิดใช้วิธีสกปรกสกปรกมาจับลูกชายฉันเข้าใจไหม
แม่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ แม่จะมาปัดความรับผิดชอบแบบนี้ มันทุเรศไปหน่อยไหม
ไป ที่ฉันทำทุกวันนี้ก็เพื่ออนาคตของแกทั้งสองคนเลย แกรู้ไว้ซะมั่ง
พอแล้วค่ะคุณน้า ตกลงค่ะ หนูจะทำตามที่คุณน้าพูดทุกอย่างเลย
นี่ จำเอาไว้แกพูดอะไรแล้วแกต้องจำด้วยเข้าใจไหม ไป ฉันไม่อยากเจอแกไปออกไป
เมื่อไหร่พี่เหวินจะมาสักทีเนี่ย พี่เหวิน น้องมีอะไรจะบอก
มีอะไรเหรอ
ตอนเนี้ย ฝ้ายอ่ะกำลังท้องลูกพี่เหวินอยู่ แต่น้องคุยกับแม่แล้วนะ แต่แม่
ไปเอาเด็กออก เดี๋ยวฉันจะให้เงินแกก้อนหนึ่ง รีบไปจัดการซะ
ฮะ เป็นอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวพี่จะไปคุยกับแม่เอง ป่ะ ไฟไปกับพี่นะ
เวิร์นกลับมาแล้วเหรอลูก
แม่ครับ ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้วนะครับแม่ ทำไมแม่ต้องทำอย่างนี้
นี่ แกเอาอะไรไปเล่าให้ลูกชายฉันฟังฮะแกเล่าอะไรฮะลูกชายฉันถึงได้ทำแบบนี้
หยุดเถอะครับแม่ แม่อย่าทำแบบนี้เลย
มันปั่นหัวอะไรลูกฮะ มันทำอะไรให้ลูกได้หลงมันขนาดนั้นอีนางผู้หญิงแพทย์สยาคนเนี้ยฮะ มันจะแย่งเหมือนไปจากแม่แม่ไม่ยอมนะลูก
แม่ครับ ไม่มีใครที่จะแย่งเหมือนไปจากแม่ได้หรอก มีแต่แม่แหละที่จะแย่งเหมือนออกไปเข้าใจไหมครับ
อย่างนั้น แกก็เลือกมาระหว่างแม่กับอีผู้หญิงแพทย์สยาคนนี้ แกเลือกมัน แกกับฉันก็ตัดแม่ตัดลูกกัน แล้วฉันก็จะไม่ให้เงินแกฉันสักบาทเดียว
โอ้แม่ครับ ผมรักแม่นะครับ แล้วผมก็รักแม่มาตลอด แต่แม่ครับ ผมอะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำ ผมขอโทษด้วยนะครับแม่ ไฟป่ะเราไปกันเถอะ แม่ครับผมขอโทษด้วยนะครับ
ไม่นะเหวิน วันอย่าทิ้งแม่ไป แม่ไม่ยอมให้เหวินไป แม่ไม่ยอมให้เหวินไปกลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้